นวัตกรรม THAIRATH model สร้างสรรค์เด็กดี โดยใช้กิจกรรมคุณธรรมเป็นฐาน โรงเรียน THAIRATH วิทยา หนึ่งร้อยสอง บ้านเกาะเต่า กำหนดแนวทางในการดำเนินการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน เป็นการส่งเสริมให้ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ได้มีแนวทางในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ให้เป็นไปในรูปแบบเดียวกัน มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม มีเป้าหมายสำคัญคือ เพื่อลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน โดยใช้กระบวนการพัฒนานวัตกรรม ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ด้วยนวัตกรรม THAIRATH model T Teamwork การสร้างทีมงาน ผู้บริหาร และคณะครูทุกคนในโรงเรียน ร่วมกันแบ่งกิจกรรมในการดำเนินการ การปฏิบัติกิจกรรมตามโครงการที่กำหนด ร่วมกันกำหนดแนวทางในการดำเนินงาน ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมสู่ผู้เรียน สู่เป้าหมายที่วางไว้ H H การสร้างผู้นำในองค์กร การมอบหมายครูผู้รับผิดชอบโครงการ และรับผิดชอบกิจกรรม รวมถึงการมอบหมายให้นักเรียนเป็นผู้นำในการรับผิดชอบการดำเนินกิจกรรม A Awareness สร้างความตระหนัก ผู้บริหารสถานศึกษา สร้างความตระหนักในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดกับผู้เรียน โดยสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ครูผู้สอน ตระหนักต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ และกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน I Innovation การสร้างนวัตกรรม จัดกิจกรรมด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทันสมัย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน มีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ให้เป็นไปอย่างมีระบบ ให้นักเรียนมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร กิจกรรมคุณธรรมที่โรงเรียนดำเนินการ ประกอบด้วย กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม สอง กิจกรรมคนดีศรี THAIRATH สาม กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี สี่ กิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ห้า กิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรม หก กิจกรรมฐานเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง R Reflect การสะท้อน กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนผลการดำเนินกิจกรรม โดยให้นักเรียนนำเสนอผลงานและข้อมูลจากการทำกิจกรรม ครูผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรมนำเสนอข้อมูลการดำเนินกิจกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองและชุมชน A Association การประสานความร่วมมือ การประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก ในการร่วมกิจกรรม ให้ความรู้กับนักเรียน และการส่งผลงานนักเรียนเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน T Technology การใช้เทคโนโลยี พัฒนาส่งเสริม การบริหารจัดการศึกษา และการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงการเผยแพร่ผลงาน และกิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ H Happy Workplace องค์กรแห่งความสุข ผู้บริหาร ครู และบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน พึงพอใจในการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน ร่วมชื่นชมต่อความสำเร็จที่เกิดขึ้น จากการใช้นวัตกรรม THAIRATH model สร้างสรรค์เด็กดี โดยใช้กิจกรรมคุณธรรมเป็นฐานในโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น ชุมชน ผู้ปกครอง ให้การยอมรับ มีผลงาน รางวัล สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน และนักเรียน รวมถึงชุมชน